สวัสดีครับ วันนี้แล้วนะฮะสำหรับเบสเครื่องครัวเบสคิทเช่นเบสเชียงใหม่ของเรานะฮะวันนี้ผมยูนาก็ทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์นะมาขอ preview สินค้าเข้าใหม่ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเตานึ่ง ซาลาเปานะฮะได้หมดเลยซาลาเปาติ่มซำของนึ่งที่เป็นอาหารทุกประเภทนะฮะเราจะได้ซึ้งนึ่งแบบนี้ มันจะมีตัวซึ้งนึ่งด้วยกัน3ชั้นนะฮะแล้วก็จะมีซึ้งเปล่าตัวหนึ่งสำหรับอาหารที่มีขนาดใหญ่เนาะ แบบนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นระบบแก๊สนะฮะ แบบนี้เนาะนะฮะระบบแก๊สจุดเข้าไปน้ำใส่ตรงนี้นะครับจุดแก๊สนะฮะแต่เสียบไฟฟ้าด้วยนะครับ ไฟฟ้าตัวนี้จะทำหน้าที่ spark ตัวแก๊สและ หมุนพัดลมตัวนี้จะมีพัดลมเหล็กอยู่หนึ่งตัวเพื่อที่จะเป่าให้ความร้อนกระจายให้ทั่วถึงนะครับ ด้านหลังก็จะ